กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ใช้ออกซิเจนหายใจอยู่บนโลกใบนี้นะครับ อยู่กับผมคนเดิมและคนเก่า boykak ครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Marvel เหมือนเดิม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไป รอคิวต่อไป อะไรดีวะ
Speak carefully to the ruler of hell. You're doomed. Speak carefully. Speak carefully to the ruler of hell.
เดอะฮาร์กนะเทพแห่งทีมเดี๋ยวดูดิเทพจะแบกได้ไหมครับ เรานี่เทพไม่ใช่มันเทพนี่ ไงล่ะหลงตัวเองไปอีก ผมอยากเล่นใน Black Panther เหมือนกันนะแต่ผมยังเล่นไม่เป็นอะ ไอรอนแมนผมก็อยากเล่นนะ เอาไว้แบบผมได้ตัวก่อนนะผมเก็บตังค์ซื้อได้ก่อน ผมจะไม่เล่นให้ทุกคนดู ผมพูดได้เลยถ้าเกิดผมจับตัวนี้เมื่อไหร่นะ โอกาสแพ้ ยากมาก นี่คืออะไรเดินกลางห้างคืออะไรไม่รู้ เฮ้ย โอ้เราไปบนกันได้เพื่อนถ้าเกิดนายทำอย่างนี้เราไปบนกันได้ นายมาสามเลยอ่ะน่าจะเล่นกลางเลยวะด้านล่างไปแต่ เฮ้ยเจออะไรอ่ะ เฮ้ย ใจเย็นดิเพื่อนใจเย็นดิเพื่อน ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนเองก็ใจร้อนเลยกันพ่อหนุ่มเอามันจะตายฟรีนะเพื่อน เฮ้ยมันจะตายฟรีนะเพื่อนเฮ้ย นายมันห้าวไปนะ
First KO.
เฮ้ยเรียบร้อย
Double KO.
เอ้ย โหดอยู่นะ กลางสามอ่ะพับทุกคน เฮ้ยล่างเพื่อน
Attack! Cloak and dagger.
บนหายนะเพื่อนบนหายนะหายไปไหนไม่รู้ น่าจะกลับบ้านนะเพื่อนเอ้ย ป้อมล่างอ่ะ ป้อมล่างอ่ะเพื่อนเฮ้ยมันจะเอาเราวะมันจะเอาวะมันจะเอาเรา เห็นเป็นผู้ชายนี่ชอบรังแกผู้หญิงจริงๆเนี่ยเราไม่สุภาพบุรุษเลยนะเราอ่ะ ไม่สุภาพบุรุษเลยนะเราอ่ะ ไม่สุภาพบุรุษเลยนะเราอ่ะ ไม่สุภาพบุรุษเลย เราไม่สุภาพบุรุษเลยนะเราอ่ะ ไม่บุรุษเลยนะเราอ่ะไม่สุภาพบุรุษเลยนะครับ เป็นผู้ชายอกสามศอกมารังแกผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้นะครับ
Is mine to command.
Victory streak. An ally hero has been defeated.
เล่นตัวนี้ผมแนะนำให้อัพ 2นำนะครับ
An enemy hero has been defeated.
ผมว่า skill 2มันเกรียนมากทุกคนทั้ง slow ทั้ง damage ก็มี
An enemy hero has been defeated.
เฮ้ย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  มาอีกแล้วมาอีกแล้วดุเหลือเกินนะเราอ่ะ เฮ้ยดุเหลือเกินนะเราอ่ะดุเหลือเกิน พ่อหนุ่มไม่เจ้าเหรอเจ้าเราจริงเหรอนายสู้เราไม่ไหวหรอก ไปเติมเลือดก่อน อ้าวยังไม่เติมเลือดอีก อีไม่โดนไม่โดน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
An allied hero has been defeated.
กด skill ไม่โดนอีกเอาแล้วครับ แจ๊ะกันเฮ้ย ไม่จะเอาเราอ่ะเราจะเอาเราอ่ะบ้าบอ บ้าบอ เดี๋ยวรอบนี้นายจะตายขาป้อม หรือเปล่าไม่นายก็เราล่ะ
An enemy hero has been defeated.
หายไปดีหายไปดี
An enemy hero has been defeated.
โธ่ บ้าบอไม้เราฆ่าแบบนี้ก็ วุ่นวายดีครับ ป้อมบนเอาให้แตกเอ้า บ้าบอบ้าบอ
An enemy turret has been destroyed.
กดรัวๆครับทุกคน กดเลนได้โหดมากตอนนี้
An enemy turret has been destroyed.
หนีไปกลางแล้วมันหนีไปกลางแล้วทุกคนมันหนีไปกลางแล้ว ขอคลิปก่อนแล้วกัน
An ally hero has been defeated.
เฮ้ยเราจะตายเนี่ย เฮ้ยคลิปตีแรงจัดเลย กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
No more time. Please waste no more time.
An enemy hero has been defeated.
กลับบ้านก่อนนะยับอะครับตอนนี้ยับอะไม่ใช่เรานะมันนะยับเลยฝั่งมันยับแน่นอนเจอกลางสามเป็นไงโธ่
An allied hero has been defeated.
แข็งใจไว้ เพื่อนเรามาแล้วเพื่อนแข็งใจไว้แข็งใจไว้บวกได้นะครับบวกได้นะบวกได้นะเรามันแข็งอยู่แล้วบวกได้นะครับบวกได้นะบวกได้บวก มาดิก็มาให้หมดอะครับ
Victory streak.
ให้ 6ตัวเลยเอ้ยโดเอาจะเอาเหรอ จะเอาเหรอเราจะเอาจะเอาเหรอเราจะเอาเหรอเรา จะเอาเหรอเรา อุ้ยไม่รู้จะเอาเหรอเราจะเอาเหรอจะเอาเหรอก็มาดิครับก็มาดิครับน้องๆ โอ้ผมพูดได้เลยอย่างโกง จะล่างหน่อยดิ <coughs> อะไรนายจะไปไหน ละแมนเพื่อนสวยงามพระราม8สวยงามเพื่อนอีกทีเดียวโอ้โหมันบิงได้อะทุกคน ไม่ตายอะ กลางอะไรอีกอะกลางมี ประเด็นกันตลอด
An allied hero has been defeated.
ผมขอบัฟฟ้าเลยไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายฟรีดิเพื่อน
Enemy hero has been
เอ้าทำไมผมไม่ได้ฆ่าอูอ่ะ
Victory streak. Double KO.
โหโหดสัตว์แบมเพจ
Rampage.
ฮีโร่ปรากฏตัวแล้วซูเปอร์ฮีโร่ปรากฏตัวแล้วเพราะว่า ไป ฟาร์มไปก่อนนะทุกคน แจ้เข้ามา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 ก่อนแจ้เข้ามา กลับบ้าน
Please waste no more time.
ตอนนี้ทีมเรา ยังเข้ม
An enemy turret has been destroyed. Amazing!
ดูดิดูทีมเขาทีมเราดิ โอ้โหอย่างเข้มอะครับ ขอบัฟฟ้าแล้วกันนะเพื่อน
Rampage!
<coughs> เรียบร้อยโควิด ผมไม่ได้เป็นนะโควิดผมแค่
Incredible!
ไอเฉยครับผมแค่ไอเฉยๆครับ เฮ้ยเพื่อน
Shut down.
นายอย่าไปห้าวอย่างนั้นอย่างนั้นดิ นายปล่อยให้มันเกิดบ้างดิเพื่อน เราจะไม่ตีมันนะเราจะปล่อยให้มันแบบ ให้มันได้สู้หน่อยดิทุกคนใช่ มันไม่ได้สู้มันก็ไม่สนุกดีครับเกมแบบเนี้ย เอาอีกแล้วกลางเอากันอีกแล้ว ขอแจมหน่อยกันขอแจมหน่อยเลยกัน ก็มาดิครับมาดิมาดิครับมาดิมาดิมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับให้หมดอ่ะให้หมดอ่ะ ให้หมดอะครับให้หมดอ่ะก็มาดิมาดิ มาดิมาดิโธ่นึกว่าเจ๋ง นึกว่าเจ๋งมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับเป็นสี่ ก็มาดิครับ1-4ทุกคน
An enemy turret has been destroyed.
ผมพูดได้เลยว่าเขายังโกง โอ้ยเงินทั้งนั้น
Victory streak.
เงินทั้งนั้นนะ โอ้ยฝั่งนู้นไม่ได้ขยับอ่ะไม่ได้เกิดเลยอ่ะ
An enemy hero has been defeated.
อย่าไปฆ่ามันเพื่อนสงสารมันเพื่อนอย่าไปฆ่ามัน แต่มันได้เกิดนะเพื่อน เอ้า ป้อมตีแรงเหมือนกันนะเฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว เอาปะล่ะนายจะเอาปะล่ะ เอ้าตายฟรีนะเพื่อนตายฟรีนะเพื่อนตายฟรีนะเพื่อน
An enemy turret has been destroyed. An enemy turret has been destroyed.
ประเด็นกันเยอะมีประเด็นกันเยอะมีประเด็นกันเยอะมีเฮ้ย รัดไม่ได้เลยนะ
Victory streak.
เอา
An enemy turret has been destroyed.
ขอแล้วกันโอ้ย
Legendary!
จบครับกดยอมแพ้ไปซะงั้นนะครับทุกคน ไงนะครับ บอกแล้วทีมผมอย่างเข้ม กดยอมแพ้ซะงั้นนะทุกคน
Speak carefully.
MVP ก็ boykak คนเดิมนะครับ เป็นไงล่ะทุกคน 10-0 อ่ะ 4-1 ยังเอาไม่ลงอ่ะครับไม่ได้คุยเนี่ยก็เห็นกันอยู่ครับนี่ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ ไปแล้วนะครับทุกคน ขอบคุณครับ